ข้าจะเขียนส่งไปหาเอ็งเรื่อยๆแหละ เผื่อเอ็งจะรับรู้ถึงความรู้สึกข้าบ้างนะ
ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนนึกถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า ถึงคนชื่อฉันธนาที่เคยสบตากันเป็นประจำลายมือไม่ดีผมขอโทษทีเพราะความรู้ตาม หากคำพูดใดไม่ถูกหัวใจ หรือไม่ชื่นใจ ขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเพียงพลั้งบอกรักคุณมา หากผิดพลั้งไป อภัยเธอฉัน ธนา ผมคนบ้า ปาก วาจาไม่หวานทิ่มใจ
มาแล้วจ้า อ้าวเฮียปุ๋ย
คุณธนา เป็นไง
เป็นไง
สบายดี
ฉันก็สบายดีจ้ะเฮีย เอาน้ำอะไรก่อนไหมจ้ะเฮีย
อืม เอาน้ำใจ
โอ้ยเฮียก็ปากหวาน
แม่
โอ้ ฉันทำเสื้อหนาวมาให้เฮีย เห็นว่าในโรงงานมันหนาว
แม่แม่
มันก็เลยไม่อยากให้เฮียไม่สบาย
วันนี้แปลกๆดีดีดีน่ารัก
นั่งก่อน เหนื่อยไหมทำงานวันนี้
เหนื่อยเหนื่อย
เฮีย
อืม
เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ฉันจะกลับบ้าน
กลับไปทำไม
ไปหาพ่อหาแม่ฉันนะสิ จะไปกับฉันไหม
แล้วงานน่ะ
เฮียนะเป็นเจ้าของให้คนอื่นเข้าดูไปก็ได้ ลูกจ้างมีตั้งเยอะ
แม่ใครดูเขาก็โกงไป
แค่วันเดียว
แค่วันเดียว
เราก็คบกันมานานแล้วนะเฮีย เมื่อไหร่เฮียจะไปเจอพ่อเจอแม่ฉันบ้างชาวบ้านเขาจะคิดยังไง
ใครคิดยังไง
ไอ้พวกที่โรงงานนะสิเฮียเมื่อก่อนนะมันก็อิจฉาฉันแต่เดี๋ยวนี้ มันนินทาฉันทุกวันเลยนะเฮีย
ใครชาไม่มี
เฮียไม่ได้ยินเพราะเฮียเป็นเจ้าของแต่ฉันน่ะโดนทุกวัน เฮีย กลับบ้านไปหาพ่อหาแม่กับฉันเถอะนะไหนจะมาขอฉันสักที
แล้วงานแล้วกัน
ให้คนอื่นดูไปเถอะ
แน่หรือพี่จ๋า บอกว่า จะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ อกหวานหวั่นไหว หวั่นใจ ผู้ชายรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ และกลัวจะรอเก้อเหมือนสายบัว น้องอายเขานัก คนชัก นินทากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองมือ
ฉันทนา ไปแล้วมากเนี่ย ไม่ไหวแล้ว
เฮีย กลับมาคุยกันก่อน
ไม่ไหวแล้ว
ผู้ชายอะไร ทำเองทุกอย่าง จะกระดาษเลย พี่การ
เอ้า เหมือนทิศแรกหรือเปล่านะ
เอ้าพี่การ
เออ
จริงๆด้วยอะเป็นไงมั่งไงนะเนี่ย
โอ้ยสูบพองไปเยอะนะ
อุ้ยพี่ก็อ้วนขึ้นนะเนี่ย
เห็นเขาบอกเองไปทำงานที่บางปะกงไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วพี่ผมเพิ่งกลับมาจากทำงานที่บางปะกงเนี่ยผมว่าผมจะกลับมาแล้วผมคงไม่ไปที่นั่นอีกแล้ว
ดูเองเศร้าๆโศกๆนะ
มีอะไรพี่ช่างมันเถอะแล้วนี่พี่มาไงมาไงไปไงมาไงจะไปไหนเนี่ย
พี่เหรอ
อยู่ที่ท่ารถเนี่ย
พี่ได้ยินมาว่าในตัวเมืองน่ะมันมีงานทำน่ะพวกแบกคำห้ามลงตามโรงงานน่ะพี่คิดว่าพี่จะไปสมัครงานซะหน่อยและอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
พี่คิดถึงฉันธนามันน่ะไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
อ๋อพี่ชันธนานะ
เห็นบอก
ข้างๆบ้านพี่นะ
ใช่เห็นบอกว่าทำงานอยู่ตามโรงงานพี่ก็ว่าจะไปห้า เดี๋ยวมีโอกาสได้เจอกันจะได้รู้ว่าข่าวๆเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ไปหางานนะงานดีเนี่ย ผมก็หางานอยู่พอดีเนี่ยผมไปด้วยกับพี่ได้ไหมเนี่ย
ไปดิเอ็งก็ไปกับข้านั่นแหละเผื่อได้ทำงานด้วยกันน่ะ
โอ้ดีเลยพี่การ
ไป
ผมก็หางานอยู่พอดีโชคดีพี่มีเพื่อนทำงาน
งั้นเดี๋ยวไปด้วยกันไป
แบกต่อไปเลย แบกของเข้าไปเลย
โอ้ ถุงปุ๋ยนี่มันหนักจริงๆเลยนะ พี่การนี่ก็หายไปแอบไปนอนมันมาช่วยแบก พักสักหน่อยดีกว่า เห็นแม่น้ำแล้วนึกถึงแม่น้ำบางปะกง ไม่รู้ป้านนี้มากู้จะเป็นยังไงบ้าง ไอ้หนุ่มคนนั้น หน้าตาก็มีหน้าไว้ใจ หัวหลวงพ่อโสธร ช่วยดลบันดาลให้มากูดรอดปลอดภัยด้วยเถอะ
ไฟพะวงลงเป้าสาวเจ้าบางกงทางไม่งงลงเกอ หา
โอ้
เวรกรรมจำพรากจากไปไกลตา
ในอุราระทมตรมไม่ เจ้าทำเมินพี่มองโอ้จะมองพี่เหมือนถ้าพันกันเปื้อนนางก็เลือนล้างไป ใหญ่มาตัดไมตรี
น้องมีแฟนใหม่ ทิ้งชาวนาไรไป
ไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องลืมเรือบท นั่งรถอารามงามด้วยศักดิ์ศรียามพี่ล่องเรือมาตามภาษาบ้านเราหาคนงามถามข่าวมองหาสาวไม่มี ชีวิตแทบขาดรอน บางปะกงน้ำพุ่งขึ้นลงลงใจ อนงก็คงเลอะเลือนกะล่อนปากน้ำเค็มไหลขึ้นกระจืดกระจางใจน้องนางรักมาเลยจางจากจร